สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแพรวจะมาบอกเคล็ดลับเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพดวงตาของเราค่ะ สำหรับใครนะคะที่มีคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าหรือว่าผู้สูงวัยนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นต้อกระจกต้อหินต้อเนื้อหรือแม้แต่กระทั่งใช้สายตานานๆเวลาเราดูแบบจอคอมใช่ไหมคะดูโทรศัพท์มือถือเนี่ยเราต้องใช้สายตาในการแบบเพ่งโทรศัพท์ดังนั้นเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกมีอาการแสบตาตาพร่าตามัวอะไรอย่างเงี้ยปัญหาเหล่านี้มันจะหมดไปแน่นอนเพราะว่าแพรวเนี่ยแอบไปเจอผลิตภัณฑ์หนึ่งซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับดวงตานะคะคือ Veta-D ค่ะ ตัว Veta-D ตัวนี้นะคะเราสามารถรับประทานได้ หนึ่งถึงสอง แคปซูลเลยต่อวันเนี่ยก็จะช่วยลดอาการปัญหาที่เมื่อกี้ที่ที่บอกมาเนี่ยลดลง เอ่อคือต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ เป็น เรียกว่าเป็นห่วงสุขภาพดวงตาของแม่เพราะแม่เนี่ยติดโทรศัพท์หนักมากคือ เล่นเฟซ เอฟของอะ่ะเออแบบเล่นไลน์ก็คือแบบรู้สึกว่าเออเวลาในหนึ่งวันเนี่ยแม่ใช้โทรศัพท์เยอะแล้วสายตาที่แม่แม่เป็นต้อกระจกนะคะก็เลยก็เลยกลัวว่าเอ้ยมันจะเป็นหนักไปกว่านี้หรือเปล่าก็เลยอยากจะหาผลิตภัณฑ์ดีๆมาก็เลยลองซื้ออันนี้มาให้คุณแม่ทานก็ทานได้ประมาณเอ่อสองอาทิตย์กว่าๆเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์แม่นะคะเกี่ยวกับการว่าเอ้ยก่อนก่อนและหลังที่แม่ทานไปเนี่ย รู้สึกยังไง และนี่นะคะเราก็อยู่กับผู้ใช้จริงนะคะคุณแม่หมีของเราเอง ไหนแม่ฮัลโหลกล้องหน่อย
สวัสดีค่ะ
อยากจะทราบว่าก่อนและหลังในการทาน Veta-D อะค่ะรู้สึกยังไง
คือแม่เป็นคนที่ติดโทรศัพท์เพราะแม่จะเล่นไลน์เล่นเฟซแล้วก็จะคุยไลน์กับเพื่อนในกลุ่ม คือกลางวันก็จะเล่นตลอด
อืม
แล้วก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งมีความรู้สึกว่าเออตามันเหมือนพร่ามัวนะ เคืองตาบางวันรู้สึกแสบตาเล็กน้อย ก็ หลังจากลูกสาว ซื้อ ตัวนี้นะคะผลิตภัณฑ์วีต้าดีนะคะ
วีต้าดีค่ะ
มาให้ทาน ก็ ทานไปประมาณ สองสัปดาห์ แล้วก็ก็ใช้โทรศัพท์ปกติเหมือนเดิมเล่นโทรศัพท์เหมือนเดิมนะคะ
ก็คือไม่แสบตาแล้ว
และอ่าก็รู้สึกว่าอาการเคืองตา แสบตาหรือตาพร่ามัวเนี่ยมันลดลง คือลดลงเลยแค่สองสัปดาห์ ก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเคเลยนะ
ค่ะ
เราจะต้องทานตัวนี้ต่อไปแน่นอนเลยคงจะต้องทานต่อไปค่ะ
นี่นะคะขอดูตัวผลิตภัณฑ์แล้วก็กล่องหน่อยค่ะเป็นตัว นี้นะคะอ่านี่คือ
นี่ค่ะ
Veta-D นะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะเดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับคลิปที่คุณแม่ได้สัมภาษณ์ไปนะคะ ว่าก่อนทานแล้วก็หลังทานตัว Veta-D เนี่ยอาการเคืองตาแสบตาแล้วก็เวลาที่เราดูโทรศัพท์นานๆเนี่ยเราจะเกิดอาการตาพร่าตามัวเนี่ยลดลงได้อย่างชัดเจนเพียงแค่สองอาทิตย์เท่านั้นนะคะที่คุณแม่ได้รับประทานไป ยังไงแพลก็ฝากตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับดวงตา Veta-D อันนี้นะคะถ้าใครสนใจเดี๋ยวจะว่าจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะคะใต้คลิปนี้สามารถไปกดดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยค่ะ